สวัสดีครับ พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่บึงนะครับ เบิ่งเพิ่นกำลังตึกแห หาปูหาปลา ตามวิถีชนบทวิถีบ้านเฮานะครับ มีเรือ ลำหนึ่งกำลังกางด่างอยู่นะครับ ตอนนี้ พี่เพิ่น พ่อเพิ่นกำลังไอ้ ตึกปลาตึกแหอยู่นะครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เดี๋ยวรอ รอเบิ่ง ตอนเพิ่นขึ้นนะครับสิเป็นจั่งใด <laughs> คือบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปรอไปลุ้นเบิ่งนำกันนะครับผม บรรยากาศ ยามมื้อแลง ห้าโมงแลงนะครับ อยู่บึงคือเก่าแหละครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังตกดิน นกกา กำลังกลับรัง นะครับ คือจั่งฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกครับ บ่มีเลยบ่ครับ บ่คือว่าซั่นครับ วิถีชนบทวิถีอีสาน บ้านเฮานะครับ การหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตไปนะครับ คือจั่งนกจั่งกานี่แหละครับ หาอยู่หากินไป น่าจะบ่ได้ครับ เดี๋ยวรอ เบิ่ง เพิ่นตอนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรา ไปย่างเบิ่ง บึงรอบๆก่อนนะครับ อืม ผมพาย่างมาทางนี้ เป็นปลาบ่อนอยู่ครับเมื่อกี้ น้ำตอนนี้บ่เลิกนะครับ อยู่บึง น้ำน้ำบ่ทันได้เลิกคันหน้าฝนเต็มโตก็ น้ำก็สิมาแล้วครับน้ำแก่งก็สิมาแล้ว อันนี้ยัง บ่ทันได้มียัง เพียงขาเพียงแอวอยู่นะครับ พุ่นปลาบ่อนครับพี่น้อง แสงสุริยากำลังจะ ลาลับไป กลายจากกลางวันกลายเป็นกลางคืน จากวันเป็นเดือนจาก เดือนเป็นปีครับพี่น้อง ก็หาอยู่หากินไปจั่งซี้แหละครับไทย บรรยากาศ การหาอยู่หากินของพี่น้องบ้านเฮา ให้ พ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ทางไกลได้เบิ่งนะครับ ท่าตึกแหครับ สวด เรียบร้อยครับ นกกาก็กำลัง จากการไปหาอยู่หากินหมดมื้อกำลังสิสู่ ขึ้นสู่รังนะครับ พู้นนกไก่นาครับนะไปแล้วไปแล้ว โอ้ผม ลงบ่ได้ครับเดี๋ยว มื้อหลังเดี๋ยวเอาสุดมานำครับเดี๋ยวสิลงให้ พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวมาถ่ายเอาอีกเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวสิลงให้ ลงไป เบิ่งเลาไกลๆเลย อันนี้บ่ได้เอาเสื่อมานำครับบ่ได้เอาผ้ามานำ นั่งได้นั่งถ่าอยู่ เทิงฝั่งครับ อืม บ่ได้ครับพี่น้อง ก็สิหว่านซุ่มไปจั่งซี้แหละครับหว่านไปเรื่อยๆซุ่มไปเรื่อยๆนะครับ คันมันไพขึ้นก็สิได้เหน็กตีนแหแล้วก็งมแล้วครับบัดนี้ อันนี้ก็คือบ่ได้นะครับ นี่แหละครับลักษณะการหาอยู่หากิน ตามวิถีบ้านเฮานะครับผม เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ